ผู้หญิงคนสุดท้ายในโลก เธอพร้อมที่จะอยู่คนเดียวในโลกนี้ไหม แต่ฟังแล้วดูเหงาจริงๆเลย คุณว่าไหม และนี่คือไคลี่ ผู้หญิงที่เหลือรอดคนเดียวในโลกใบนี้คนหายไปไหนกันหมดเหรอ แม้แต่สัตว์สักตัวฉันก็ไม่เห็นแม้แต่เงา เมื่อไคลี่เธอไม่มีคนคุยด้วย ตอนนี้เธอจึงต้องฝึกพูดกับตัวเองไปก่อน ไม่แน่ เธออาจจะเจอใครสักคนก็ได้นะ เฮ้ย น่าเบื่อจังเลย ฮะ นั่นมันรถนี่นา หวังว่าจะมีคนอยู่ในนั้นนะ หวัดดี มีคนอยู่ไหมอะไม่เห็นมีใครเลยนี่นาโอ้ยนี่แกล้งฉันอีกแล้วใช่ไหม นี่เธอช่วยหยุดตะโกนได้ไหมเนี่ย ฮะ นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ฉันคิดว่าไม่นะ หวัดดี ฉันชื่อโทมัส ในที่สุด ฉันก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวอีกแล้ว รู้ไหมว่าฉันคุยกับเจ้าดอกเนี่ยมาเกือบเดือนแล้วนะ ก็ถูกของเธอ ฉันต้องไปแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ ฮะ แล้วฉันล่ะ นายจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมล่ะ ใครจะห้ามฉันได้กันน่ะ งั้นก็ไปเลย ฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่กับนายสักเท่าไหร่หรอก นี่ เธอ ขึ้นมาสิ นี่ฉันถูกฝาดไปใช่ไหม นายคุยกับฉันใช่เปล่า ฉันจะขึ้นแล้วนะ <laughs> นายเนี่ยใจดีจังเลย เธอเนี่ยต้องเป็นคนล่าสัตว์ให้ฉันเข้าใจเปล่าฮะ นี่นายพูดจริงดิ ไม่นะ โอเค ฉันแค่ล้อเล่น ตกใจไปตุกไปตะไปได้อะ ดูสิ ฉันว่าที่นี่ต้องมีคนอยู่เยอะแน่ๆเลยอะดูข้าวของพวกนี้สิ ขนาดโต๊ะยังเหมือนเพิ่งใช้งานอยู่เลยอะดูของที่เรี่ยราดพวกนี้สิ ดูสิว่าฉันเจออะไรอะไม่เอานะ เธอนี่บ้าชะมัดเลย ฮะ นี่นายว่าฉันบ้างั้นเหรอ ฮะ ฉันต้องสั่งสอนนายให้รู้สักบ้าง ระวัง ที่นี่มีเศษแก้วเยอะเลยนะ นายพูดถูก เดี๋ยวฉันจะทำให้มันมีเศษแก้วเยอะขึ้น อุ๊ย ฉันซุ่มซ่ามจังเลยอะนายคิดอย่างที่ฉันคิดไหมโทมัส มันต้องสนุกมากแน่เลย ดูสิ ของตกแต่งต้นคริสต์มาส เร็วเข้า โยนเข้าไปตรงผนังเลย แบบ <laughs> นั้นแหละ ว้าว นายก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ระวังนะ <laughs> ฉันชอบจัง เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย นี่เธอ ดูสิว่าฉันเจออะไร โอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่าสุดยอด เย้ <laughs> ทำต่อไปเลย เรามาทำให้ทุกอย่างกระจัดกระจายไปหมดเลยดีมะดูสิ ฉันฝันมาตลอดเลยนะว่าจะเดินมาต้นแบบนี้ เป็นฝันที่แปลกดีนะ ว้าว นี่มันมหกรรมการทำลายล้างแล้วยังไงเนี่ย นานแล้วที่ไม่ได้ทำอะไรบ้าๆแบบเนี้ย โอ้ไม่นะโทมัสฉันทำโคมไฟหล่นซะแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ <laughs> นี่มันสุดยอดไปเลยว้าว <laughs> ขนาดแค่ยังหล่อเลยเราเนี่ยไคลี่นี่มันบ้าชัดๆเลยอ่ะแต่ฉันก็ชอบมันมากเลยนะ อ้าวเรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียวใช้มันให้คุ้มไปเลย โทมัสเอาให้สูงขึ้นไปอีก ฉันไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วนี่มันเยี่ยมไปเลยเราเป็นอิสระแล้ว โทมัสมันบินขึ้นไปแล้ว <laughs> นายเห็นไหมเธออยากจะลองดูมามันง่ายมากเลยนะจับไว้แบบนี้เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเองเรามาทำด้วยกันนะ โอ้มันจะหลุดแล้วมาให้ฉันช่วย ใช่เธอนี่เรียนรู้เก่งจริงๆอ่ะโอ้ <laughs> โทษทีดูสิมันสูงขนาดไหนอย่างงอแขนแบบนั้นสิอ๋อใช่แบบนั้นแหละทำได้ดีมากดูสิมันจะบินไปแล้วดึงกลับมาแล้ว คือฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ โอ้ยแค่ดูแล้วก็เขินตามซะแล้วฉันเป็นคู่ที่น่ารักอะไรแบบนี้ ดูหนังเรื่องโปรด2 ต่อ 2แบบนี้ใครว่าไม่โรแมนติกบ้างอะ ดูดิไม่มีใครมารบกวนความรู้สึกเหมือนนอนอยู่บ้านเลย เฮ้ยสบายจังเลยอะ เอ้ยนี่ไคลี่คิดอะไรกับฉันหรือเปล่าอะซบขนาดนี้ต้องใช่แน่ๆเลยอะบ่นอะไรของนายอะแค่ซบนิดเดียวเองหลังนายเนี่ยนุ่มจังเลยสเก็ตน้ำแข็งแหมเป็นความคิดที่ยอดมากทำไมน่ะเหรอก็พวกเขาเนี่ยจะได้รู้จักกันมากขึ้นไงไคลี่ให้ฉันช่วยไหม ไม่ล่ะฉันสบายมาก <laughs> นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะไม่เคยมีใครพาฉันมาที่นี่เลยนะเนี่ยอ๋อสองคนนี้รู้สึกเหมือนจะมีใจให้กันซะแล้วสิดูสิเข้ากันมากเลยอ่ะเอ้ยนี่ฉันเขินจนแก้มแดงซะแล้วอ่ะดูสินอนจ้องตากันและกัน <laughs> โรแมนติกสุดๆ ความจริงที่รอพวกเขาอยู่ข้างนอกนั้นไม่ใช่เพียงแค่อยู่บนโลกใบนี้แต่ทั้งอยู่ในจักรวาลพระอาทิตย์ส่องแสงไปยังพวกเขาท่ามกลางก้อนเมฆที่สดใสช่างเป็นภาพที่น่ารักจริงๆอ่ะเมื่อคนสองคน ได้มารักกัน หลังจากที่พวกเขาได้อยู่คนเดียวมาตลอดตอนนี้แหละจะเป็นเวลาที่พวกเขาจะได้เจอรักแท้ของกันและกันสักทีไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากความรักที่พวกเขามีให้กันและกัน โทมัส ดูท้องฟ้านั่นสิ มันช่างสวยเหลือเกินไหนว่าไหม ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะได้เจอกันแบบนี้ <gasps> ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม โทมัส นี่เป็นเรื่องจริง ไคลี่ ได้อยู่กับเธอแล้ว ฉันเหมือนได้เจอโลกใบใหม่ นี่เป็นเช้าที่ดีสุดๆไปเลย ดื่มกาแฟหน่อยดีกว่าเรา ฮะ คนในรูปนี่คือใครอะหรือว่าโทมัสจะมีแฟนแล้ว นี่มันไม่จริงใช่ไหมอะฉันไม่อยากเชื่อเลย ไม่จริงอะบอกฉันทีว่าเรื่องนี้มันไม่จริง แล้วฉันจะทำยังไงต่อ บอกฉันทีได้ไหม นายหลอกฉันหรือเปล่าโทมัส ฉันรักนายมาก รักกว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้ด้วยซ้ำ นายทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ไคลี่ เราต้องมั่นใจว่าโทมัสไม่ได้โกหกเธอนะ ไคลี่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เธอเข้าใจฉันผิดแล้ว จริงๆนะ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ ได้โปรดเชื่อฉันเถอะนะ ฉันจะพิสูจน์ให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอมากขนาดไหน นึกถึงตอนที่เรามีความสุขร่วมกันสิ ฉันจะโกหกเธอได้ยังไงกัน มันก็ใช่ นั่นเป็นเวลาที่ดีมากเลย แต่ตอนนี้หัวใจของฉันแตกสลาย ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง นายบอกฉันทีได้ไหม ไคลี่ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอมาก เชื่อฉันสิ ฉันไม่มีวันทำอะไรบ้าๆ แบบนั้นแน่ๆ นะไคลี่ เราจะเป็นของกันและกัน ไม่มีอะไรจะมาแยกพวกเราจากกันได้ ออกเดทตอนพระอาทิตย์ตกช่างโรแมนติกจริงๆนะ แต่วันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การออกเดทธรรมดานะสิ เพราะว่าวันนี้โทมัสเขาอยากขอไคลี่แต่งงาน ไคลี่ ฉันมีอะไรจะบอกเธอ นายพูดจริงเหรอโทมัส ไคลี่ แต่งงานกับฉันนะ เราจะมีความสุขไปด้วยกัน ตกลง ฉันจะแต่งงานกับนาย นี่เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ขอบใจนะ โทมัส ฉันรักเธอคนเดียว และจะรักตลอดไป ฉันมีความสุขจังเลย ฉันก็เหมือนกัน และเวลาที่รอคอยก็มาถึง เธอสวยสุดๆไปเลยไคลี่ พร้อมนะ พร้อมแล้วก็โดดได้เลย ถ้าเป็นคู่ที่บ้าแล้วก็น่ารักจริงๆอ่ะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าหากไม่มีใครสักคนแล้ว อีกคนก็คงเหงาแล้วก็เดียวดายน่าดูเลย แต่มันเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ฮะ ไม่นะ โทมัส โทมัสนายหายไปไหนอะนี่มันไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม ได้โปรดกลับมาหาฉันนะ นายหายไปไหนของนายอะ ไม่จริงนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ฉันต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วใช่ไหม ได้โปรดเถอะนายกลับมาหาฉันที ฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว ตอนนี้ไคลี่จะต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว หรือว่านี่จะเป็นแค่เรื่องฝันไปกันนะ คุณชอบวิดีโอของเราเกี่ยวกับความรักของทั้งสองบนโลกใบนี้ไหม คุณคิดว่าตอนจบควรจะเป็นอย่างไร แล้วไคลี่จะตามหาโทมัสเจอไหม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเราที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องโรแมนติกแบบนี้อีกที troom troom wow